เฮวา อีโวเน็ต
อ่า
พลิกเน็ตข้ามมาค่ะ ลูกตบของเฮส
น้ำหนักตบผิดกันเลยครับลูกนี้ตบหายไปเลยครับ
Fifteen, three.
Service over, thirteen, seven.
Eighteen, five.
นะเด็กไทยเราที่ไปอยู่ที่เยอรมัน
ใช่ค่ะ
น่าจะเจนเซ่นนะ
ใช่คู่กับเชอรี่
นะที่ตี mixed double อ่ะ
ใช่ค่ะ
Twenty, game point, six. Game.
ปิดเกมไปค่ะ เกมแรกเฮสกับเจนเซ่นก็เอาชนะไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวแล้วกลับมาชมกันต่อค่ะ
วิถีลูกไม่ปักลงเลยครับทางฝั่งของตาฮิติ เป็นวิถีลูกที่เชิดขึ้นแล้วก็ดาดกระแทกมาเบาๆครับ เยอรมัน นี่ครับโดนทางฝั่งเยอรมันตบใส่แต่ละลูกครับน้ำหนักลูกมันเร็วมันแรงครับ
รับลอยมาตรงกลางเฮสก็ได้ซ้ำแล้วค่ะ
Eight, love.
เจอวิจัดขานค่ะ
Fourteen, four.
ไม่ทันค่ะขึ้นมาโดนแจกออกข้างๆ
Seventeen, seven.
แรงมากค่ะแล้วออกหลังไปเองปิดเกมไปเรียบร้อยค่ะเฮสกับเจนเซ่นค่ะก็เอาชนะมอบลองกับอีโวเน็ตไปสองต่อศูนย์เกมค่ะ
ทางฝั่งของเยอรมันก็ส่งแอนแคทรินสโครีนะครับลงมาพบกับทางตาฮิติครับก็เป็นโคเรเซอร์เกสตันนะครับ
Court one, twenty seconds. Court one, twenty seconds.
อืมขาสเต็ปขาไม่ทันจริงๆลูกนี้เข้าไปยืนเซนเตอร์แล้วไม่ได้ถีบขาออกมาแล้วค่ะซูเกสตันเซฟกระชากดีนี่ค่ะพอเซฟกระชากดีสโปลี่หันแบ็คแฮนด์นี่ก็ไม่แน่นอนแล้วค่ะ
ออกข้างอีกครับมาเสียคะแนนติดติดกันสามคะแนน โอ้ยลูกนี้แรงเกินไปครับ ทิศทางอะดีแล้วครับ เพราะตรงนั้นมันเป็นจังหวะที่สเกรสตันน่าจะเสียจังหวะ
อืม แล้วก็ปิดเกมนะ
ปิดไปง่ายๆ
จังหวะได้ขึ้นฟาดแล้วรับ จริงๆ คู่ขี้สูสีนะ รูปแบบเกม
<laughs>
แม่เพียงแต่ซิเกสตันมีจังหวะที่เกมรับผิดพลาดง่ายกว่าไปนิดนึง
Service over, nineteen all.
หลอกสวยและสโปลี่ลูกนี้ค่ะ หน้าเนสโฟแฮนด์ ไม้สูงค่ะ ได้กระตุกเลย คอสไม่ทัน
Game. Second game won by Korea,
Service over nine
twenty-two twenty.
four.
มาไม่ถึง ไปจังหวะไปแล้วเหมือนตีผิด
Three one.
จังหวะวางเท้าแล้วไม้ตีผิด
ออกหลังครับลูกนี้ ซิเกรสตันก็สวนทางครับ ไม่ไหวครับ จำเป็นครับนะ งานหลักของสโปรี่คือเดี่ยว
ค่ะ
ซิเกรสตันถือเป็นงานรอง <laughs> จ็อบพิเศษ
ช่วยเหลือ
อ่า ก็สู้ไม่ไหวจริงๆครับ นะ ก็โดนสโปรี่เอาชนะไปได้ครับ
กลับมาชมกันต่อนะคะ สำหรับคู่ที่สามของเยอรมนีกับตาฮิติ
Service over,
เป็นประเภทชายเดี่ยวค่ะ
ten eight.
ธรรม
ไม่ทัน
Service over,
ธรรมชาตินะ ก็คงจะต้านได้แค่ช็อตข้างๆตัวเหมือนกันอะนะ
ใช่ค่ะลูกที่ไม่ไกลตัวมาก
อ่า
twelve all.
<laughs> รับไม่ทันจริงนะ โอ้ ทั้งสูงแล้วก็ตบมาหนัก นี่ขนาดตบมาข้างๆตัวนะครับเนี่ย
โอ้วันนั้นเฮียวกวางฮีเกือบไม่รอด
อ่า
นะคะ เกมพอยต์ค่ะ เนี่ยพอขึ้นไปก็หายเลยอะค่ะ
ดูสิครับ โอ้โห เสียงแน่นปักเลยอะ เบสนำ
ร้อยแปดสิบกว่าแบบนี้ด้วยค่ะ
โอ้โห
ปิดเกมแรกไปก่อนค่ะ เยอรมันนะคะชายเดี่ยว เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวแล้วกลับมาชมเกมที่สองค่ะ
Nineteen fourteen.
Quick call only. Thank you.
อืม โดนลูกตบไม่ไหวจริงๆ
Service over. Two.
<chuckles>
ขนาดนี้ก็เกินไป
เดอโฟบอกธรรมดาก็ได้
แม่ โอ้โห
Gunars Lusveris from Latvia. Service judge David Evans from England.
อ่าลูกนี้ฟันครอส
Service over.
แล้วก็มันออกข้างไปครับ
Six.
ยี่สิบครับ
ยังพลาดออกข้างอยู่ค่ะ
อ้าว
ปิดเกมไม่ได้
ไวเกอร์เชนบอกว่ารอ
Eight.
<chuckles>
โดนโค้ชแน่ <laughs>
อื
เรียบร้อย
ม เนี่ยค่ะมุมแบ็คแฮนด์วันนี้ได้เยอะเลย
นะ
ยี่สิบเอ็ดหก ยี่สิบเอ็ดแปด ค่ะ ใช้เดียวเป็นคะแนนที่สามของทีมเยอรมัน
Twenty-one.
ในการแข่งขันอีกสองคู่นะคะ
Serves over.
โอ้โหนี่คุณเกิดคุณสเปรดวางเบาๆครับข้างหน้า เดซูรับไม่โดด
รับได้ สู้ มาแล้วซ้ำพลาดไปเหมือนกันค่ะ
อ่า
รับได้ดีค่ะ ทั้งเออซุสกับคูเร่นะคะ
ไม่ได้ครับโดนขอบแร็กเก็ตครับคูเร่แล้วตั้งอยู่หน้าเน็ต
โอ้โห หยอดได้ดีด้วย
นี่หยอดดีแล้วหันมาตีมือครับอ่าโดนดักลูกนี้ครับยังรับได้แล้วลูกนี้มาข้างตัวครับหลวงโฟร์แฮนด์ไม่ข้ามครับคูเร่ปิดเกมแรกไปได้ก่อนครับทางฝั่งของเยอรมันครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง
<chuckles>
ไทติก็ถือเป็นน้องใหม่ครับ
An Se-young challenges called in.
อ้าวรถเน็ตลงนะเนี่ยไม่ลงครับไม่ข้าม ไดติสองต่อหก
Serves over.
โอ้โหนี้เหมือนจะรับได้แล้วครับแต่ว่าโดนขอบแร็กเก็ตออกข้างเยอะเลยครับ
Six.
ดูคู่เยอรมันพยายามเร่งเกมแล้วครับ
Nine, seven. Play.
โดนซ้ำยังรับได้ยังทันอยู่ครับอย่าเปลี่ยนทางนะคูเร่บอกโอ้โห่ไม่เชื่อบอกว่าอย่าเปลี่ยนทางโดนเลี้ยวไปครับ
แหม
Court one, twenty seconds.
เอาคว้าพลาดทั้งสองไม้เลยทั้งคูเร่แล้วก็เลอซูด ปิดเกมไปเลยครับคู่เยอรมันครับคุสเพิร์ดกับมอสซินสกี้ สองต่อศูนย์เกมครับ
Wanna change?
All right. Red or black? Black.
อืม จะเลี้ยวหนีไม่ได้ค่ะ
Three, love.
โอ้ยรับได้ จิลาร์ด ทำได้ดี อ่า จิลาร์ดจะหยอดกลับค่ะ
Nine, one.
เอา
อ้าวตีผิด
เอฟเลอร์ไม่ได้หลอกใช่ไหม
ตีผิดจริงอ่ะ โอ้ยหยอดโด่ง โอ้ยระวังหน้า
Service over.
มีรอยยิ้มเลย
ค่อยๆแข็งแรงขึ้นก็จะตีได้ดีขึ้นนะ เพราะอันนี้ดูจังหวะการร่างกายการเคลื่อนที่ของขาอะไรนะคะ ต้องไปเพิ่มความแข็งแรงนะ เนี่ยมอบรองใช้ได้เลยนะ ทรง
อุ้ย
อืม
หักไหม
Eighteen, three.
ปิดเกมแรกไปก่อนนะคะ
Game.
เยอรมัน ค่ะ
Game won by Germany, twenty-one three.
ยี่สิบเอ็ดต่อ สามค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ รับสวยมาก มอบรอง โดนไม่ค่อยเต็มหน้าไม้ แต่กลายเป็นดีนี่แหละค่ะ
Love.
เอฟเลอร์ได้แต่ยืนยิ้มเลย ครอสหนีดีมาก อู้ มาวางแบ็คแฮนด์เบาไปหน่อย
Service over. Three, four.
อื
Fault.
ม แบ็คแฮนด์ตีแป๊กไปค่ะ
Service over. Nine.
ติดเน็ตไปอีกครับลูกวางของมาบรอง
Fourteen.
ครับ
Service over. Sixteen, seven.
จบเลยครับ
Game.
โดนสั่งให้เร่งเกมให้ปิดให้เร็วครับ เอาชนะไปสองต่อศูนย์เกมครับ
แล้วก็ครบเรียบร้อยทั้งห้าคู่ค่ะ ของ เยอรมันกับตาฮิตินะคะ
Match won by Germany, twenty-one three, twenty-one eight.